พี่น้องครับ นี่มันหยามน้ำใจคนไทยกันเกินไปหรือเปล่า ทุนจีนสีเทาบุกรุกแผ่นดินเกิด ขนสารเคมีมาตั้งโรงงานนรกผลิตยาเสพติดกลางเมืองท่องเที่ยวชื่อดังอย่างพัทยา ไม่พอนะครับ มันยังมักง่ายทิ้งกากสารพิษลงลำห้วยสาธารณะ ทำชาวบ้านตาดำๆเดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้าน แสบจมูกแทบขาดใจมาเป็นเดือน ล่าสุดตำรวจไทยตบเท้าเช็คบิล บุกทลายรังโจรระทึกขวัญ ไล่ล่ากันชนิดที่ว่าหนีตายจนขาหักเลือดสาดคาที่ เรื่องนี้มันยอมกันไม่ได้จริงๆ ครับพี่น้อง ด่วนครับพี่น้อง วันนี้เรามาเจาะประเด็นร้อน ประเด็นฉาวที่เป็นข่าวใหญ่ประจำวันกันแบบเนื้อๆ เน้นๆ มาดูกันสิครับว่า พวกสารเลวกลุ่มนี้มันกล้าดีมาจากไหน ถึงมาทำระยำตำบอนบนผืนแผ่นดินไทยเราได้ขนาดนี้ รับเช้าวันใหม่ด้วยข่าวที่ทำเอาเลือดรักชาติในตัวมันสูบฉีดจนหน้าแดงก่ำเลยครับพี่น้อง วันนี้ผมไม่ได้มาชวนคุยเรื่องสัพเพเหระไร้สาระนะ แต่เราจะมาคุยเรื่องศักดิ์ศรีของคนไทย ที่กำลังถูกกลุ่มทุนจีนสีเทาเข้ามาเหยียบย่ำถึงในบ้าน ลองจินตนาการดูนะครับ พูลวิลล่าหรูหราใจกลางเมืองพัทยา สถานที่ที่ควรจะเป็นสวรรค์ของการพักผ่อน หรือเป็นบ้านพักอาศัยของคนที่ทำมาหากินสุจริต แต่มันกลับกลายเป็นโรงงานนรกที่ใช้ผลิตหัวเชื้อยาเสพติดอันตราย กลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวลไปทั่ว แถมความอัปรีย์ของพวกมัน คือการปล่อยน้ำเสียที่เต็มไปด้วยสารเคมีอันตรายลงสู่ลำห้วยสาธารณะ พี่น้องชาวบ้านที่อยู่รอบๆ ต้องทนสูดดมไอพิษ แสบจมูก แสบตา หายใจไม่ออก ทรมานกันมานานนับเดือน แต่ความอดทนมีขีดจำกัดครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา เหตุการณ์มันปะทุถึงขีดสุด ตำรวจไทยตัดสินใจบุกจู่โจมชนิดที่เรียกได้ว่า หนังคนละม้วนกับที่พวกมันคิดไว้เลย งานนี้บอกเลยว่าสะใจคนไทยทั้งประเทศ เรามาไล่เรียงไทม์ไลน์ความระยำของพวกมันกันหน่อยครับ เรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิด แต่มันคือความแค้นที่สะสมมานาน ย้อนกลับไปช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา พี่น้องหมู่ 2 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ต้องใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในนรกครับ กลิ่นปริศนาที่ลอยมามันไม่ใช่กลิ่นขยะ ไม่ใช่กลิ่นน้ำเน่าทั่วไป แต่มันคือกลิ่นเคมีฉุนกึก คล้ายทินเนอร์ผสมกาว ลอยฟุ้งกระจายมาตามลมทุกค่ำคืน จะนอนก็ไม่ได้นอน จะตื่นมาใช้ชีวิตก็เวียนหัวจนแทบวูบ ที่น่าเจ็บใจที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ ไอ้กลิ่นพิษพวกนี้มันลอยมาจากลำห้วยมาประชัน แหล่งน้ำที่ชาวบ้านใช้ร่วมกัน จู่ๆน้ำที่เคยใสสะอาด กลับกลายเป็นฟองฟอด มีคราบน้ำมันดินและเหม็นเน่าจนเข้าใกล้ไม่ได้ ผู้ใหญ่บ้านท่านก็ไม่นิ่งนอนใจครับ กัดไม่ปล่อย แกะรอยตามดมกลิ่นพิสูจน์ซากกันจนแน่ใจว่า ต้นตอของความบ้าคลั่งทั้งหมดนี้ มันพุ่งตรงไปที่คฤหาสน์หรูหลังหนึ่ง บ้านเลขที่ 74/1 หมู่ 2 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เนื้อที่กว้างขวางกว่า 2 ไร่ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นสุดอลังการ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านระดับไฮเอนด์ แต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่า ประวัติของบ้านหลังนี้มันไม่ธรรมดา ย้อนกลับไปปีที่แล้ว บ้านหลังนี้เคยเป็นข่าวหน้าหนึ่งมาแล้วครั้งหนึ่ง เพราะเคยถูกใช้เป็นฐานบัญชาการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีน ตอนนั้นตำรวจเพิ่งจะล้างบางไปได้แค่ 10 ราย คิดดูเถอะครับ บ้านเดิม ทำเลเดิม เปลี่ยนแค่คนเช่า แต่ความระยำตำบอนยังเหมือนเดิม จากหลอกลวงต้มตุ๋นพัฒนามาเป็นผลิตยาเสพติด นี่มันตั้งใจหยามหน้าเจ้าหน้าที่ไทยและคนไทยเจ้าของประเทศชัดๆ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ครับ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ถึงเวลาเช็คบิล กำลังผสมจาก สภ.บางละมุง จับมือกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และทีมเทศบาลหนองปลาไหล บุกจู่โจมเข้าตรวจสถานบ้านหลังนี้ทันที หลังจากมีหลักฐานชัดเจนว่ามีการลักลอบปล่อยสารพิษ วินาทีที่เจ้าหน้าที่ก้าวเท้าเข้าสู่เขตบ้าน ภาพที่เห็นทำเอาทุกคนถึงกับอึ้งจนพูดไม่ออก นี่มันไม่ใช่บ้านคนแล้วครับ แต่มันคือห้องแล็บนรกขนานแท้ พอขึ้นไปบนชั้น 2 สิ่งแรกที่กระแทกตา คือแท่นผลิตสารเคมีขนาดมหึมาสามแท่นตั้งตระหง่านอยู่ มีหลอดแก้วทรงกระบอกไซส์ยักษ์ ความจุ 100 ลิตร บรรจุน้ำยาปริศนาสีน้ำตาลอ่อน กลิ่นฉุนรุนแรงจนเจ้าหน้าที่ต้องรีบควักหน้ากากมาใส่กันพัลวัน ยังไม่พอนะครับ พอลงมาดูชั้นล่าง เจอแท่นผลิตรอประกอบอีกสองชุด และที่น่าตกใจที่สุดคือวัตถุดิบครับพี่น้อง ถังแกลลอนพลาสติกสีน้ำเงินขนาด 30 ลิตร วางเรียงกันเป็นตับมากกว่า 40 ถัง ถังปี๊บเหล็กบรรจุสารเคมีอันตรายอีกกว่า 50 ถัง นี่พวกมึงกะจะตั้งนิคมอุตสาหกรรมยาเสพติดกันใจกลางพัทยาเลยใช่ไหม อุปกรณ์เพียบพร้อมขนาดนี้ไม่ใช่รายย่อยแล้วครับ นี่มันระดับโรงงานผลิตน้ำสวรรค์หรือยา Happy Water ชัด และแล้วฉากไล่ล่าระทึกขวัญก็เริ่มขึ้น ทันทีที่พวกมันเห็นเงาตำรวจ ชายจีนสองคนที่เฝ้าบ้านอยู่ เกิดอาการขวัญหนีดีฝ่อ วิ่งเตลิดเปิดเปิงหนีตายกันสุดชีวิตเหมือนหนูแตกรัง คนแรกคือนายซูหยุนหลงอายุ 42 ปี อีกคนคือน้องชายนายซูเทียนคิงอายุ 32 ปี สองพี่น้องตระกูลซู ไอ้คนพี่นายซูหยุนหลงมันตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตครับ ด้วยความกลัวจัดหรืออาจจะเพราะฤทธิ์ยาที่มันผลิตเองก็ไม่แน่ พี่แกตัดสินใจปีนกำแพงรั้วบ้านหวังจะโดดหนีออกไปให้พ้นได้ แต่สงสัยจะลืมดูสังขารตัวเอง หรือลืมดูความสูงของกำแพง พลาดท่าร่วงลงมากระแทกพื้นดังก๊อบ ขาหักพับผิดรูปนอนร้องโอดครวญอย่างเวทนา เลือดสาดกระจายเต็มพื้น ไปไหนไม่รอด นอนรอให้เจ้าหน้าที่มาหิ้วปีก สภาพจากเสี่ยโรงงานยาเสพติด กลายเป็นคนป่วยติดเตียงในเสี้ยววินาที แต่ตำรวจไทยเรามีเมตตาครับ รีบปฐมพยาบาลแล้วหามส่งโรงพยาบาลพัทยาปฐมคุณทันที แหม หายไวๆนะจ๊ะ จะได้รีบมาเข้าคุกรับกรรม ส่วนไอ้คนน้องนายซูเทียนคิงหนีไม่พ้นเงื้อมอาญาสิทธิ์ครับ ถูกรวบตัวได้คาบ้านในสภาพหน้าซีดเป็นไก่ต้ม ยอมจำนนต่อหลักฐานแบบดิ้นไม่หลุด พอควบคุมสถานการณ์นรกแตกนี้ได้ สิ่งแรกที่ตำรวจไทยทำคือการพิสูจน์ซากความระยำครับ เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน ยกชุดตรวจสารเสพติดเบื้องต้นมา test กันเห็นๆต่อหน้าต่อตา ผลปรากฏว่าไงรู้ไหมครับพี่น้อง โป๊ะแตก ขึ้นสองขีดแดงแจ๋ ผลเป็นบวกชัดเจน ทั้งเคตามีนทั้งโคเคน หลักฐานคาหนังคาเขาขนาดนี้ ดิ้นให้ตายก็ไม่หลุด แต่ครับแต่ความหน้าด้านของพวกมันยังไม่จบแค่นั้น พอถึงช่วงสอบปากคำไอ้คนน้อง นายซูเทียนคิง กลับทำหน้าซื่อตาใส ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จผ่านล่ามว่า ผมไม่รู้เรื่องครับพี่ ผมมันก็แค่คนเฝ้าบ้าน โถพ่อคุณ มุกกะโหลกกะลาแบบนี้เขาใช้กันมาตั้งแต่ยุคพระเจ้าเหาแล้วครับ นายซูอ้างน้ำขุ่นๆว่า ตัวเองกับพี่ชายเพิ่งเหยียบแผ่นดินไทยเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2569 ที่ผ่านมานี่เอง อ้างว่ามารับจ้างเฝ้าบ้านเฉยๆ ส่วนไอ้ตัวการที่ผสมยาทำแลบน่ะ เป็นตาแก่ชาวจีนอีกคนที่ตอนนี้หายหัวไปแล้ว แหม ฟังแล้วมันน่าเชื่อไหมครับพี่น้อง บ้านทั้งหลังอัดแน่นไปด้วยถังเคมีนับร้อยถังส่งกลิ่นเหม็นเน่าจนชาวบ้านด่ากันทั้งตำบล ตัวเองกินนอนดมไอพิษอยู่ทุกวัน แต่บอกไม่รู้เรื่อง นี่ถ้าตำรวจไทยเชื่อก็คงต้องไปกินหญ้าแทนข้าวแล้วล่ะครับ ข้อมูลแบบนี้เราต้องฟังหูไว้หู แต่พฤติการมันฟ้องชัดว่านี่คือขบวนการผลิตยาเสพติดข้ามชาติ ที่หวังใช้เมืองไทยเป็นฐานที่มั่นผลิตยาพิษส่งออก แล้วยาสูตรที่พวกมันปรุงเนี่ยไม่ใช่ยาบ้าเม็ดส้มๆแบบเดิมๆนะครับ แต่มันคือสารตั้งต้นของ Happy Water หรือยาพอดเค ยานรกสูตรใหม่ที่กำลังระบาดหนักในหมู่พวกชอบเที่ยวกลางคืน มันเอาเคตามีนมา mix กับโคเคน ผสมยาอี ใส่สารพัดสารพิษ แล้วชงดื่มเหมือนน้ำหวาน กินแล้วหลอนประสาท คลุ้มคลั่งจนหัวใจล้มเหลวตายมานักต่อนัก และนี่แหละครับคือสิ่งที่พวกมันกำลังปรุงแต่ง เพื่อเอามามอมเมาเยาวชนและทำลายสังคมไทย สิ่งที่น่าเจ็บใจที่สุดในใจผมตอนนี้ คือผลกระทบที่เกิดกับคนไทยเจ้าของบ้านครับ ลองคิดดูสิครับพี่น้อง ชาวบ้านหมู่2หนองปลาไหล เขาทำมาหากินสุจริต อาบเหงื่อตากน้ำกลับมาบ้านหวังจะสูดอากาศบริสุทธิ์ให้ชื่นใจ แต่กลับต้องมานั่งดมไอพิษที่พวกจีนเทามักง่ายทิ้งลงลำห้วยสาธารณะ แหล่งน้ำที่เคยใช้สอย กลับปนเปื้อนสารเคมีอันตราย สัตว์น้ำตายเกลื่อน ระบบนิเวศพังพินาศ เพียงเพราะความโลภบังตาของคนต่างชาติกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยเห็นหัวคนไทยเลยแม้แต่น้อย งานนี้ต้องขอตบมือรัวๆชื่นชมตำรวจสภ.บางละมุงและหน่วยงานท้องถิ่นทุกภาคส่วนครับ ที่ทำงานรวดเร็วปานกามนิตหนุ่ม ทันทีที่รับเรื่องไม่ปล่อยให้เรื่องเงียบ ไม่ยอมให้พวกมันย้ายฐานหนีไปเสวยสุขที่อื่นได้ การที่นายซูหยุนหลงขาหักท้าที่เลือดสาดกระจายแบบนั้น อาจจะดูน่าหวาดเสียวในสายตาบางคน แต่สำหรับผมมองว่านี่คือกรรมตามสนองแบบติดจรวดครับ คุณทำลายสุขภาพคนอื่น คุณทำลายสิ่งแวดล้อมบ้านเขา สุดท้ายภัยนั้นก็ย้อนกลับมาหักขาตัวเองจนเดินไม่ได้ สถานการณ์ล่าสุดณเช้านี้ นายซูหยุนหลงยังคงนอนผงาบผงาบรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพัทยาปฐมคุณ โดยมีตำรวจเฝ้าประกบติดชนิดยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม เตรียมอายัดตัวดำเนินคดีทันทีที่อาการทรงตัว หรือเผลอๆอาจจะต้องหิ้วปีกไปทั้งเฝือกนั่นแหละครับ ส่วนไอ้คนน้องนายซูเทียนคิง โดนข้อหาหนักกระบาลแน่นอน ทั้งร่วมกันผลิตวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภท 2 คือเคตามีน และข้อหาอื่นๆ ที่จะตามมาเป็นหางว่าว ส่วนของกลางทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแท่นผลิตขนาดมหึมา รถยนต์อัลพาร์ดสีดำสุดหรูที่จอดเนียนอยู่ในบ้าน ถูกยึดตรวจสอบเส้นทางเงินและการได้มาทั้งหมดครับ คาดว่ามูลค่าความเสียหายและของกลางรวมกันน่าจะสูงลิบหลิ่ว อย่างไรก็ตาม ผมขอแทรกตรงนี้เพื่อความถูกต้องครับ เรารายงานตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏจากหลักฐานเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาสร้างความเกลียดชังต่อเชื้อชาติใด คนจีนดีๆ ที่มาลงทุนสุจริตเรายินดีต้อนรับ แต่ไอ้พวกปลาเน่า พวกจีนสีเทาที่แฝงตัวมาทำเรื่องชั่วๆ แบบนี้ เราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ขจัดออกไปจากแผ่นดินขวานทองของเราให้สิ้น เช้านี้ทุกท่านสะใจกันไหมครับ หรือฟังแล้วรู้สึกเดือดดาลเหมือนผมบ้าง คอมเมนต์มาระบายอารมณ์กันได้เลยครับ ท่านคิดว่ากฎหมายไทยควรลงโทษพวกนี้หนักแค่ไหน จะแค่เนรเทศกลับประเทศแล้วจบ หรือต้องให้มันติดคุกหัวโตชดใช้กรรมในไทยให้เข็ดหลาบก่อน หรือใครเคยเจอพฤติกรรมลึกลับ ส่งกลิ่นเคมีเหม็นเน่าแบบนี้แถวไหนอีก บอกพิกัดมาได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะช่วยกระจายข่าวให้ตำรวจไปขุดรากถอนโคนให้สะใจคนไทยทั้งประเทศ ถ้าคุณไม่อยากพลาดเบื้องลึกข่าวเดือดแบบขยี้ถึงตับไตไส้พุงแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามหรือ Subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเคลื่อนไหวเมื่อผมอัปเดตข่าวใหม่ทันที สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปเกาะติดสถานการณ์ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง